จริยาปิฎก สาม ยุทัญชยวรรค การบำเพ็ญอธิฐานบารมี หก มูคผักขจริยา ว่าด้วยจริยาวัตรของมูคผักขกุมาร ต่อ เมื่อพระมหาสัตว์ทรงตั้งอยู่ในนัยยะที่เทพธิดาให้ไว้ แล้วทรงแสดงพระองค์ด้วยความเป็นใบ้เป็นต้น ตั้งแต่ปีที่ประสูติ พระมารดาพระบิดาและพวกนางนมเป็นต้นคิดว่า ธรรมดาปลายคางของคนใบ้ ช่องหูของคนหนวก มือเท้าของคนง่อยเปลี้ยมิได้เป็นอย่างนี้ ในเรื่องนี้พึงมีเหตุ เราจะทดลองพระกุมารนี้ดู คิดว่าเราจะทดลองด้วยน้ำนมก่อน จึงไม่ให้น้ำนมตลอดวัน พระกุมารนั้นแม้ซูบซีดก็มิได้ร้องเพื่อต้องการน้ำนม ลำดับนั้นพระมารดาของพระกุมารทรงดำริว่า ลูกของเราคงหิว พวกเจ้าจงให้น้ำนมแก่ลูกเราเถิด แล้วให้พวกแม่นมให้น้ำนม พวกแม่นมไม่ให้น้ำนมเป็นระยะระยะอย่างนี้ แม้ทดลองอยู่ปีหนึ่งก็ยังไม่เห็นช่องทาง แต่นั้นพวกแม่นมคิดว่า ธรรมดาเด็กย่อมชอบขนมและของเคี้ยว ชอบผลาผล ชอบของเล่น ชอบอาหาร จึงนำของปลอบใจเหล่านั้นเหล่านั้นเข้าไปให้ ปลอบใจด้วยการทดลอง ก็ไม่เห็นช่องทางตลอดห้าปี ลำดับนั้น พวกแม่นมคิดว่า ธรรมดาเด็กย่อมกลัวไฟ กลัวช้างตกมัน กลัวงู กลัวคนเงื้อดาบ เราจะทดลองด้วยเหตุเหล่านั้น จึงตรัสเรียมดังกล่าว โดยที่ไม่ให้เกิดความเสียหายแก่พระกุมารด้วยอาการเหล่านั้นได้ แล้วให้เข้าไปแสดงโดยอาการอันน่ากลัวอย่างยิ่ง พระมหาสัตว์ทรงรำพึงถึงภัยในนรก จึงไม่หวั่นไหว ด้วยทรงเห็นว่านรกน่ากลัวยิ่งกว่านี้ร้อยเท่า พันเท่า แสนเท่า พวกแม่นมทดลองอยู่แม้อย่างนี้ก็ไม่เห็นช่องทาง จึงคิดว่า ธรรมดาเด็กต้องการดูมหรสพ จึงให้สร้างโรงมหรสพ เอาม่านกั้นพระมหาสัตว์ แล้วให้ประโคมด้วยเสียงสังและเสียงกลอง ให้กึกก้องเป็นอันเดียวกันในทันที ณข้างทั้งสองของพระกุมารผู้ไม่รู้เรื่องเลย จุดตะเกียงส่องในที่มืด ให้แสงสว่าง เอาน้ำอ้อยทาทั่วตัว ให้นอนในที่มีแมลงวันชุม ไม่ให้อาบน้ำเป็นต้น เข้าไปคอยดูกุมารนอนบนอุจจาระปัสสาวะ เสียดสีด้วยการเยาะเย้ย และด่าว่ากุมาร ซึ่งนอนจมมูดและกรีด ทำกระเบื้องไว้ใต้เตียง แล้วเผาให้ร้อนบ้าง แม้ทดลองอยู่ด้วยอุบายหลายๆอย่าง อย่างนี้ก็ไม่เห็นช่องทางของพระกุมารนั้น พระมหาสัตว์ทรงรำพึงถึงภัยในนรกเท่านั้น ในที่ทั้งปวงไม่ทรงทำลายการตั้งใจ ไม่ไหวติง พวกแม่นมทดลองอย่างนี้ถึงสิบห้าปี ครั้นพระชนได้สิบหกพระพรรษา พวกแม่นมคิดว่า คนง่อยเปลี้ยก็ตาม คนใบ้คนหนวกก็ตาม จะไม่กำหนัดในสิ่งควรกำหนัด จะไม่อยากเห็นในสิ่งที่ควรเห็น ย่อมไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะหานาฏศิลป์มาทดลองพระกุมาร จึงเอาน้ำหอมอาบพระกุมาร ประดับประดาดุจเทพบุตร เชิญขึ้นบนปราสาท อันมีแต่ความบันเทิงเบิกบานอย่างเดียว ด้วยดอกไม้ของหอมและพวงมาลัยเป็นต้น เหมือนเทพวิมาน จึงให้สตรีล้วนมีรูปร่างงดงาม พราวด้วยเสน่ห์ เปรียบด้วยเทพอัปสร คอยบำเรอว่า พวกเจ้าจงให้พระกุมารอภิรมย์ด้วยความเป็นของเที่ยงเป็นต้น สตรีเหล่านั้นต่างก็พยายามเพื่อจะเข้าไปทำตามนั้น พระกุมาร เพราะพระองค์สมบูรณ์ด้วยพระปัญญา จึงทรงกลั้นลมอาสาสะปัสสาสะ ด้วยทรงหวังว่า สตรีเหล่านี้ อย่าได้สัมผัสร่างกายของเราเลย สตรีเหล่านั้นเมื่อไม่ได้สัมผัสร่างกายของพระกุมาร จึงคิดว่าพระกุมารนี้มีพระวรกายกระด้าง คงไม่ใช่มนุษย์แน่ คงเป็นยักษ์ จึงพากันกลับไป พระมารดาพระบิดาไม่ทรงสามารถที่จะยึดถือได้ด้วยการทดลองใหญ่สิบหกครั้ง และด้วยการทดลองเล็กๆน้อยๆอีกหลายครั้ง ตลอดสิบหกปีอย่างนี้ จึงทรงขอร้องต่างๆกัน และหลายครั้งว่า เตมิยกุมารลูกรัก พ่อและแม่รู้ว่าลูกไม่เป็นใบ้ เพราะปากหูและเท้าอย่างนี้มิใช่ของคนใบ้ คนหนวก และคนง่อยเปลี้ยเลย ลูกเป็นบุตรที่พ่อและแม่ปรารถนาจะได้มา ลูกอย่าให้พ่อแม่ต้องพินาศเสียเลย จงปลดเปลื้องข้อครหาจากราชสำนักในชมพูทวีปทั้งสิ้นเถิด พระกุมารนั้นแม้พระมารดาพระบิดาทรงขอร้องอยู่อย่างนี้ ก็บรรทมทำเป็นไม่ได้ยิน ลำดับนั้น พระราชารับสั่งให้บุรุษผู้ฉลาด ตรวจดูพระบาททั้งสอง ช่องพระกรรณทั้งสอง พระชิวหาและพระหัตถ์ทั้งสองแล้ว ทรงสดับคำที่อำมาตย์กราบทูลว่า บัดนี้ผู้ชำนาญการทายลักษณะกล่าวว่า ผีว่าพระบาทเป็นต้นของพระกุมารนี้ เหมือนของคนไม่ง่อยเปลี้ยเป็นต้น พระกุมารนี้ก็จะไม่เป็นง่อยเปลี้ย ใบ้และหนวกจริง เห็นจะเป็นกาลกันนี เมื่อคนกาลกันนีเช่นนี้อยู่ในพระราชวัง จะปรากฏอันตรายสามอย่าง คือ อันตรายของชีวิตหนึ่ง อันตรายของเศวตฉัตรหนึ่ง อันตรายของพระมเหสีหนึ่ง แต่ในวันประสูติเพื่อมิให้พระองค์ทรงเสียพระทัย จึงกล่าวว่า กุมารนี้มีบุญลักษณะครบถ้วน ทรงกลัวภัยอันตราย จึงมีพระบัญชาว่า พวกท่านจงไป ให้กุมารนั้นบรรทมในรถอวมงคล นำออกทางประตูหลัง แล้วฝังเสียในป่าช้าผีดิบ พระมหาสัตว์ทรงสดับดังนั้น ทรงร่าเริงยินดีอย่างยิ่งว่า ความปรารถนาของเราเป็นเวลาช้านาน จะถึงความสำเร็จ ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า เราอธิษฐานองค์สามประการนี้อยู่สิบหกปี ครั้งนั้นเสนาบดีเป็นต้น ตรวจมือเท้าลิ้นและช่องหูของเรา แล้วเห็นความไม่บกพร่องของเรา ติเตียนว่าเราเป็นคนกาลกรรณี ทีนั้น ชาวชนบทเสนาบดีและปุโรหิตทั้งปวง ร่วมใจกันทั้งหมด พลอยดีใจในการรับสั่งให้นำไปทิ้ง เรานั้นได้ฟังความประสงค์ของเสนาบดีเป็นต้นนั้นแล้ว ร่าเริงยินดี เราประพฤติตบะมาเพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นจะสำเร็จแก่เรา ในบทเหล่านั้น บทว่า มัทธิยะ คือ ตรวจดูด้วยการลูบคลำ บทว่า อนูนตัง คือ มือเป็นต้นไม่บกพร่อง บทว่า นินทิสุง คือติเตียนว่า แม้มีอวัยวะไม่บกพร่องอย่างนี้ แต่เฉยเมย ดุจคนใบ้เป็นต้น ก็ไม่ควรครองราชสมบัติ พระกุมารนี้เป็นคนกาลกรรณี บทว่า ฉัตทนัง อนุโมทิสุง ความว่า ชาวชนบททั้งปวง พวกราชบุรุษ มีเสนาบดีและปุโรหิตเป็นหัวหน้า มาเพื่อเฝ้าพระราชา ร่วมใจกันทั้งหมด ไม่แสดงอาการสยิวหน้าที่พระราชารับสั่งให้นำเราไปทิ้ง ด้วยการฝังลงในแผ่นดิน เพื่อผ่านพ้นอันตราย ต่างพลอยดีใจ ด้วยมีสีหน้าเบิกบานว่า ดีแล้วควรทำทีเดียว บทว่า โสเมอัตโถ สมิชถะ ความว่า เราประพฤติสะสมความประพฤติ ความประพฤติที่ทำได้ยาก ด้วยอธิษฐานความเป็นใบ้เป็นต้น เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นจะสำเร็จแก่เรา พึงทราบความสัมพันธ์ด้วยคำที่เหลือว่า เรานั้นได้ฟังความประสงค์ของเสนาบดีเหล่านั้น มีพระมารดาพระบิดาเป็นต้นของเรา แล้วร่าเริงด้วยความสำเร็จความประสงค์ของเรา ดีใจด้วยการไม่ไตร่ตรอง แล้วอนุญาตให้ฝังลงในแผ่นดิน เมื่อพระราชามีพระบัญชาให้ฝังพระกุมารลงในแผ่นดินอย่างนี้แล้ว พระนางจันทาเทวีทรงสดับเรื่องราวนั้น จึงเข้าไปเฝ้าพระราชาทูลว่า ข้าแต่พระองค์ พระองค์ทรงประทานพรให้แก่หม่อมฉัน หม่อมฉันยังยึดถือพรนั้นไว้ บัดนี้ขอพระองค์โปรดประทานพรนั้นแก่หม่อมฉันเถิด พระราชาตรัสว่า จงรับพรเถิด พระเทวีทูลว่า ขอพระองค์ทรงประทานราชสมบัติแก่โอรสของหม่อมฉันเถิด ตรัสว่า โอรสของเจ้าเป็นกาลกรรณี เราไม่อาจให้ได้ดอก ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ เมื่อพระองค์ไม่ทรงให้ตลอดชีวิต ก็ขอโปรดให้เจ็ดปีเถิด ตรัสว่า ก็ไม่อาจให้ได้อีก ทูลว่า ขอได้โปรดให้หกปี ห้าปี สี่ปี สามปี สองปี หนึ่งปี เจ็ดเดือน หกเดือน ห้าเดือน สี่เดือน สามเดือน สองเดือน หนึ่งเดือน ครึ่งเดือน เจ็ดวันเถิด ตรัสว่าดีแล้วจงรับได้ พระเทวีตกแต่งพระโอรส ทรงให้ตีกลองเป่าประกาศในพระนครว่า นี้เป็นราชสมบัติของเตมียกุมาร แล้วให้พระโอรสขึ้นคอช้าง ยกเศวตฉัตร ให้พระโอรสซึ่งทำประทักษิณพระนคร เสด็จกลับมาแล้ว บรรทมณสิริไสยาที่ตกแต่งแล้ว ทรงขอร้องอยู่ตลอดคืนว่า พ่อเตมียะ แม่นอนไม่หลับมาสิบหกปีแล้ว เพราะอาศัยลูก ร้องจนในตาแม่บวมแล้ว หัวใจของแม่เพียงจะแตกด้วยความเศร้าโศก แม้รู้ว่าลูกไม่ง่อยเปลี้ยเป็นต้น ลูกจะทำให้แม่หมดที่พึ่งเลย พระเทวีขอร้องโดยทำนองนี้ล่วงไปหกวัน ในวันที่หก พระราชาตรัสเรียกสุนันทสารถีมา และตรัสว่า พรุ่งนี้เจ้าจงนำพระกุมารโดยรถอวมงคล ออกไปแต่เช้าตรู่ ฝังลงในแผ่นดินที่ป่าช้าผีดิบ กลบดินให้เรียบแล้วจงกลับ พระเทวีได้สดับดังนั้น ตรัสว่า ลูกเอ๋ย พระเจ้ากาสีมีพระบัญชาให้ฝังลูกที่ป่าช้าผีดิบในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ลูกก็จะถึงความตาย พระมหาสัตว์ทรงสดับดังนั้น จึงร่าเริงยินดีอย่างยิ่งว่า ดูก่อนเตมิยะ เจ้าทำความเพียรมาสิบหกปี จะถึงที่สุดแล้ว แต่พระหทัยของพระมารดาพระโพธิสัตว์ได้เป็นดุจมีอาการแตกสลายไป เมื่อราตรีนั้นผ่านไป สารถีนำรถมาแต่เช้าตรู่ จอดไว้ที่ประตู เข้าไปยังห้องสิริ ทูลว่า ข้าแต่พระเทวี พระองค์อย่าทรงพิโรธหม่อมฉันเลย หม่อมฉันทำตามพระราชบัญชา และผลักพระเทวีด้วยหลังมือ ซึ่งบรรทมกอดพระโอรสออก แล้วอุ้มพระกุมารลงจากปราสาท พระเทวีทรงทุบพระอุระ ทรงพระกันแสงร่ำไห้ ด้วยพระสุรเสียงดัง ทรงล้มลงบนพื้นกว้าง ลำดับนั้น พระมหาสัตว์ทรงมองดูพระมารดา ทรงดำริว่า เมื่อเราไม่พูด พระมารดาจะเศร้าโศกสุดกำลัง แม้อยากจะพูด แต่ก็อดกลั้นไว้ ด้วยพระดำริว่า หากเราจะพูด ความพยายามที่เราทำมาตลอดสิบหกปีก็จะเป็นโมฆะ แต่เมื่อเราไม่พูดจะเป็นปัจจัยแก่ตัวเราและแก่พระมารดาพระบิดา สารถีคิดว่าเราจะนำพระมหาสัตว์ขึ้นรถแล้วจะแล่นรถไปมุ่งไปทางประตูทิศตะวันตก แต่กลับแล่นมุ่งไปทิศตะวันออก รถออกจากพระนครด้วยอานุภาพของเทวดา แล่นไปยังที่ประมาณสามโยชน์ พระมหาสัตว์ทรงยินดีเป็นอย่างยิ่ง แนวป่าณที่นั้นได้ปรากฏแก่สารถีดุจป่าช้าผีดิบ สารถีคิดว่าที่นี้ดีแล้ว จึงหยุดรถจอดไว้ข้างทางแล้วลงจากรถ เปลื้องเครื่องประดับของพระมหาสัตว์ออกห่อวางไว้ ถือเอาจอบ เริ่มขุดหลุมไม่ไกลนัก ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า พระราชบุรุษทั้งหลายอาบน้ำให้เรา ไล้ทาด้วยของหอม สวมราชมงกุฎราชาภิเษกแล้ว มีฉัตรที่บุคคลถือไว้ให้ทำประทักษิณพระนคร ดำรงเศวตฉัตรอยู่เจ็ดวัน พอดวงอาทิตย์ขึ้น สารถีอุ้มเราขึ้นรถเข้าป่า สารถีหยุดรถไว้ในโอกาสหนึ่ง ปล่อยรถเทียมม้าพอพ้นมือ ก็ขุดหลุมเพื่อจะฝังเราเสียในแผ่นดิน ในบทเหล่านั้น บทว่านหาเปตวา คือให้อาบน้ำด้วยหม้อน้ำหอมสิบหกหม้อ บทว่าอนุลิมปิตวา คือให้ลูบไล้ด้วยของหอม บทว่า เวเทตวา ราชเวทนัง คือ สวมราชมงกุฎที่พระเศียร อันเป็นไปตามประเพณีของพระเจ้ากาสีทั้งหลาย บทว่าอภิสินจิตวา คือ อภิเษกโดยแบบแผนราชาภิเษกในราชตระกูลนั้น บทว่าฉัตเตนะกาเลสุงปุรัง ปทักขินัง คือมีเศวตฉัตรกั้นให้เราทำประทักษิณพระนคร บทว่าสตาหัง ทาระยิตวานะ ความว่าดำรงเศวตฉัตรของเราที่พระนางจันทาเทวี พระมารดาของเราได้ด้วยพรอยู่เจ็ดวัน บทว่า อุคเต ระวิมันทะเล ความว่า แต่นั้นในวันรุ่งขึ้น พอดวงอาทิตย์ขึ้น สุนันทสารถี ก็นำเราออกจากพระนคร ด้วยรถที่ไม่เป็นมงคล เข้าไปยังป่า เพื่อฝังเราลงในพื้นดิน บทว่า สัจชัสสัง ความว่า สารถีหยุดรถของเรา ซึ่งเทียมม้าที่แอกไว้ในโอกาสหนึ่ง ด้วยหลีกออกจากทาง บทว่าหัตถะ มุจจิโต คือพ้นจากมือ อธิบายว่า มีมือพ้นจากคันรถ อีกอย่างหนึ่ง บทว่า หัตถะมุจจิโต คือ พ้นจากมือ อธิบายว่าปล่อย บทว่ากาสุง คือหลุม บทว่า นิขาตุง คือเพื่อฝัง บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อทรงแสดงถึงประโยชน์ที่พระองค์อธิษฐาน ประพฤติสิ่งที่ทำได้ยากตลอด สิบหก ปี ด้วยอธิษฐานเป็นใบ้เป็นต้น จึงตรัสสองคาถาว่า พระราชาทรงคุกคามการอธิษฐานที่เราอธิษฐานไว้ด้วยเหตุต่างๆ แต่เราไม่ทำลายการอธิษฐานนั้น เพราะเหตุแห่งโพธิญาณนั่นเอง เราจะเกลียดพระมารดาพระบิดาก็หาไม่ได้ เราจะเกลียดตนเองก็หาไม่ได้ แต่พระสัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเรา เพราะฉะนั้นแหละ เราจึงอธิษฐานองค์สาม ในบทเหล่านั้น บทว่า ตัดเชนโต ปิวิทการณา คือ พระราชาทรงคุกคามด้วยเหตุต่างๆ ความว่าทรงคุกคามด้วยเหตุหลายประการ มีห้ามน้ำนมเป็นต้น ตั้งแต่เราอายุได้สองเดือน จนกระทั่งอายุสิบหกปี คือ ให้ลำบากด้วยอาการกำจัดภัย บทที่เหลือเข้าใจได้ง่ายแล้ว ลำดับนั้นพระมหาสัตว์เมื่อสุนันทสารถีกำลังขุดหลุม คิดว่านี้เป็นการพยายามของเรา จึงลุกขึ้น และบีบพระหัตถ์และพระบาทของพระองค์ ทรงทราบว่าเรามีกำลังอยู่ จึงทรงดำริจะเสด็จลงจากรถ ทันใดนั้นเอง ที่วางพระบาทของพระมหาสัตว์ก็ผุดขึ้นดุจถุงหนังเต็มด้วยลมตั้งขึ้นจรดท้ายรถ พระมหาสัตว์เสด็จลง ทรงดำเนินไปไปมามาเล็กน้อย ทรงทราบว่าเรามีกำลังพอที่จะไปได้แม้ตั้งร้อยโยชน์ จึงทรงจับรถข้างท้ายแล้วยกขึ้น ดุจยานน้อยสำหรับเด็กเล่น ทรงสังเกตว่า หากสารถีจะพึงทำร้ายเรา เราก็มีกำลังพอที่จะป้องกันการทำร้ายได้ ทรงคิดที่จะตกแต่งพระองค์ ขณะนั้นเอง ภพของท้าวสักกะแสดงอาการร้อน ท้าวสักกะทรงทราบเหตุนั้น จึงมีเทวบัญชากับวิษณุกรรมว่า ท่านจงไปตกแต่งพระโอรสของพระเจ้ากาสี วิษณุกรรมรับเทวบัญชาแล้ว จึงตกแต่งพระมหาสัตว์นั้น ด้วยเครื่องอลังการอันเป็นของทิพย์และของมนุษย์ ดุจท้าวสักกะ พระมหาสัตว์เสด็จไปยังสถานที่ที่สารถีกำลังขุดหลุม ด้วยเทพลีลา ประทับยืนริมหลุมตรัสว่า ดูก่อนสารถี ท่านรีบร้อนขุดหลุมไปทำไม ดูก่อนสหาย เราถามท่าน ขอท่านจงบอกเราเถิดว่า ท่านจักทำอะไรแก่หลุม สารถีไม่ได้เงยหน้าดูกล่าวว่า พระโอรสของพระราชาเป็นใบ้ ง่อยเปรี้ย ไม่มีความรู้สึก พระราชามีพระบัญชาให้เราฝังพระโอรสนั้นในป่า พระมหาสัตว์ตรัสว่า ดูก่อนสารถี เราไม่หนวก ไม่ใบ้ ไม่ง่อยเปรี้ย และไม่วิกล หากท่านฝังเราในป่า ท่านพึงทำสิ่งที่ไม่ชอบธรรม ดูก่อนสารถี ท่านจงดูขาและแขนของเรา และจงฟังเราพูด หากท่านฝังเราในป่า ท่านพึงทำสิ่งที่ไม่ชอบธรรม สารถีนั้นหยุดขุดหลุม แงนดู เห็นรูปสมบัติของพระมหาสัตว์ ไม่รู้ว่าเป็นมนุษย์หรือเทวดา จึงถามว่า ท่านเป็นเทวดา เป็นคนธรรพ์ หรือเป็นท้าวสักกะจอมเทพ ท่านเป็นใคร เป็นลูกของใคร เราจะรู้จักท่านได้อย่างไร พระมหาสัตว์จึงทรงแสดงธรรม โดยนัยยะมีอาทิว่า เราไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่คนธรรพ์ ไม่ใช่ท้าวสักกะ เราเป็นโอรสของพระเจ้ากาสี ที่ท่านจะฝังในหลุมนี้แหละ ท่านอาศัยเราผู้เป็นโอรสของพระราชาพระองค์นั้นเป็นอยู่ ดูก่อนสารถี หากท่านฝังเราในป่า ท่านพึงทำสิ่งที่ไม่ชอบธรรม บุคคลพึงนั่งหรือพึงนอนใต้ร่มไม้ใด ไม่พึงหักกิ่งไม้นั้น เพราะผู้ทำลายมิตรเป็นคนลามก พระราชาเหมือนต้นไม้ เราเหมือนกิ่งไม้ ดูก่อนสารถี ท่านเหมือนบุรุษที่เข้าไปอาศัยร่มเงา หากท่านฝังเราในป่า ท่านพึงทำสิ่งที่ไม่ชอบธรรม แล้วสารถีก็ทูลวิงวอน เพื่อขอให้พระโพธิสัตว์เสด็จกลับ จึงตรัสถึงเหตุที่ไม่กลับ และความพอใจในการบรรพชา ตลอดถึงเรื่องราวของพระองค์ในภพที่ล่วงไปแล้ว มีภัยในนรกเป็นต้น เพราะเหตุแห่งความพอใจในการบรรพชานั้นโดยพิสดาร แม้เมื่อสารถีนั้นประสงค์จะบวช เพราะธรรมกถานั้น และเพราะการปฏิบัตินั้น จึงตรัสคาถานี้ว่า ดูก่อนสารถี ท่านจงนำรถกลับไป แล้วเป็นคนไม่มีหนี้กลับมา เพราะบรรพชาเป็นของคนไม่มีหนี้ ข้อนี้ฤาษีทั้งหลายสรรเสริญแล้ว แล้วก็ทรงส่งสารถีกลับไป แจ้งแด่พระราชา สารถีนำรถและเครื่องอาภรณ์ไปเฝ้าพระราชา ทูลความนั้นให้ทรงทราบ ในทันใดนั่นเอง พระราชาทรงดำริว่า เราจะไปหาพระมหาสัตว์ จึงเสด็จออกจากพระนคร พร้อมด้วยจตุรงคเสนา นางสนมและชาวพระนครชาวชนบท แม้พระมหาสัตว์ ครั้นทรงส่งสารถีกลับไปแล้ว ก็มีพระประสงค์จะทรงผนวด ท้าวสักกะทรงทราบจิตของพระโพธิสัตว์ จึงมีเทวบัญชากับวิษณุกรรมว่า เตมิยบัณฑิตประสงค์จะทรงผนวด ท่านจงเนรมิตอาสมบท และเครื่องบริขารของบรรพชิตให้แก่พระมหาสัตว์นั้น วิษณุกรรมจึงไปเนรมิตอาสมในราวป่าประมาณสามโยชน์ ทำให้สมบูรณ์ด้วยที่พักกลางคืน ที่พักกลางวัน ที่จงกรม สระโบกขรณี ผลไม้และต้นไม้ และเนรมิตเครื่องบริขารของบรรพชิตทั้งปวง เสร็จแล้วกลับที่อยู่ของตน พระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ทรงทราบว่าท้าวสักกะประทานให้ จึงเสด็จเข้าสู่บรรณศาลา เปลื้องผ้าออก ถือเพศเป็นดาบส นั่งบนเครื่องลาดทำด้วยไม้ ยังสมาบัติแปด และอภิญญาห้าให้เกิด ประทับนั่งในอาสมด้วยความสุขในบรรพชา แม้พระเจ้ากาสีก็เสด็จไปตามทางที่สารถีได้ทูลไว้ แล้วเสด็จเข้าสู่อาสม พระมหาสัตว์ทรงร่วมกันปฏิสันถาน แล้วทรงเชื้อเชิญให้ครองราชสมบัติ เตมียบัณฑิตทรงปฏิเสธ แล้วทูลให้พระราชาเกิดสังเวชด้วยธรรมมีคถา ปฏิสัญยุตด้วยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นต้น และปฏิสัญยุตด้วยโทษของกาม อันเป็นของต่ำช้าด้วยอาการหลายอย่าง พระราชาทรงสลดพระทัย ทรงเบื่อหน่ายในการครองเรือน มีพระประสงค์จะทรงผนวด จึงตรัสถามพวกอำมาตย์และสนมทั้งหลาย แม้ทั้งหมดก็ประสงค์จะบวช ลำดับนั้น พระราชาทรงทราบว่านางสนมกำนันในหนึ่งหมื่นหกพันคน ตั้งแต่พระนางจันทาเทวีเป็นต้น และพวกอำมาตย์เป็นต้นประสงค์จะบวช จึงรับสั่งให้ตีกลองเป่าประกาศในพระนครว่า ผู้ใดประสงค์จะบวช ในสำนักพระโอรสของเรา ผู้นั้นก็จงบวชเถิด ทรงให้เปิดห้องพระคลังทองเป็นต้น แล้วทรงบริจาค อันหนึ่ง ชาวพระนครละทิ้งตลาดอันยาวเหยียด และปิดประตูเรือนไปเฝ้าพระราชา พระราชาทรงผนวดในสำนักของพระมหาสัตว์ พร้อมด้วยมหาชน อาสมบทประมาณสามโยชน์ที่ท้าวสักกะประทานเต็มพอดี พระราชาสามนตราชทั้งหลาย ได้ทรงสดับว่าพระเจ้ากาสีทรงผนวด จึงดำริว่าจะยึดราชสมบัติในกรุงพาราณสี จึงเสด็จเข้าพระนคร ทรงเห็นพระนครเช่นกับเทพนคร และพระราชนิเวศเช่นกับเทพวิมาน เต็มไปด้วยรัตนเจ็ดประการ ทรงคิดว่าจะพึงมีภัยเพราะอาศัยทรัพย์นี้ เสด็จออกกลับไปในทันใดนั่นเอง พระมหาสัตว์ทรงสดับการมาของพระราชาเหล่านั้น จึงเสด็จไปชายป่าประทับนั่ง ทรงแสดงธรรมอยู่บนอากาศ พระราชาเหล่านั้นทั้งหมด พร้อมด้วยบริวาร ก็พากันบวชในสำนักของพระโพธิสัตว์นั้น ด้วยประการฉนี้ ได้เป็นมหาสมาคมอื่นๆอีกมากมาย ฤาษีทั้งหมดบริโภคผลาผล และบำเพ็ญสมณธรรม ผู้ใดวิตกถึงกามวิตกเป็นต้น พระโพธิสัตว์ทรงทราบจิตของผู้นั้น แล้วเสด็จไปณที่นั้น ประทับนั่งแสดงธรรมบนอากาศ พระราชานั้นทรงได้สัปปายะในการฟังธรรม จึงยังสมาบัติและอภิญญาให้เกิด แม้ผู้อื่นๆก็เป็นอย่างนี้ ด้วยประการฉนี้ ทั้งหมดเมื่อสิ้นชีวิตก็ไปบังเกิดในพรหมโลก แม้สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายที่มีใจเลื่อมใสในพระมหาสัตว์ แม้ในหมู่ฤาษีก็ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นกามภูมิหกชั้น พรหมจรรย์ของพระมหาสัตว์ยังเป็นไปอยู่ตลอดกาลยาวนาน เทพธิดาสิงสถิตอยู่ณเศวตฉัตรในครั้งนั้น ได้เป็นนางอุบลวรรณาในครั้งนี้ สารถีคือพระสารีบุตรเถระ พระมารดาพระบิดาคือตระกูลมหาราช บริษัททั้งหลายคือพุทธบริษัท เตมิยบัณฑิตคือพระโลกนาถ อธิฐานบารมีของพระมหาสัตว์นั้น ถึงที่สุดในจริยานี้ แม้บารมีที่เหลือก็พึงเจาะจงกล่าวตามสมควร อันหนึ่ง พึงประกาศคุณานุภาพมีอาทิอย่างนี้ คือ ความกลัวนรกตั้งแต่ประสูติได้หนึ่งเดือน ความกลัวบาป ความรังเกียจราชสมบัติ การอธิษฐานความเป็นใบ้เป็นต้น อันมีเนกขัมมะเป็นนิมิต และความไม่หวั่นไหว แม้ในการประชุมวิโรธิปัจจัย คือข้าศึก หรือผู้ทำร้าย ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ท่านผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ น่าอัศจรรย์ ทั้งไม่เคยมีอย่างนี้ แม้เพียงจิตเลื่อมใสในท่านเหล่านั้น ก็พึงพ้นจากทุกข์ จะพูดไปทำไม ถึงการทำตามท่านเหล่านั้น โดยธรรมสมควรแก่ธรรม จบ อรรถกถา มูคผักขจริยาที่หก จบ อธิฐานบารมี